มาครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอยู่กับเขาครับผม มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับท่ามกลางบรรยากาศครับผม แคมปิ้งไปน้ำครับ เบิ่งครับพี่น้องครับแคมปิ้งครับ ว้า คุณ โอ้คักคักครับมื้อนี้ครับ ไปครับพี่น้อง ไปยามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้องครับไปครับ
อยู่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 ปะ
อยู่วะ
อยู่อยู่
มาแล้วครับพี่น้องครับ
ไทยอยู่วะ
ตัวแรกแหกมันครับคิตตี้อุ้ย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  อุ้ยปลาดุกรัสเซียด้วยนี่ อุ้ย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 มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ยปลาดุกอุ้ย
แต้มแรกแต้มแรก
ปลาดุกอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดีด้วยอุ้ยปลาคอ ไปยังเห็นป่ะนี่ปลาดุกนี่หว่า ปลาดุกอุ้ยครับอุ้ยคิตตี้ระวังเด้อ เขาเจอมาแล้วเขาเจอแล้ววะ <laughs> ปลาดุกนี่
เบ็ดขาวว่ะ
เบ็ดขาว
แม่นละ
ขาวสกลในปัญญานี่หว่านี่
ตัวสีดำๆอ่ะเงียงมันหน่อยโพด
เด้อเขาก็ว่าอยู่นี่
มันถือมัน
อันนี้มันเบี้ยวครับนะ
เห็นบ่ เดี๋ยวขอก่อน
ครับตัวแรกแห้งมันครับปลาดุกครับ นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ไปอยู่ได้กินครับมื้อนี้ครับ โอ้
ปลาดุกกูดิ
ปลาดุกอุ้ย โอ้ โอ้
ไม่ได้กินสนานแต่พอวันนี้
มันมันครับมื้อนี้ครับมันมันครับโอ้ โอ้มันนะครับมื้อนี้ครับ
มันผู้เดียวเหรอ ใครมันอ่ะ พี่ป้อมได้ตัวใหญ่เมื่อกี้
ป้อมเหรอ
โอ้ แม่เองวันนี้
ตาบอด ตาบอดหรือเปล่าวะ
ป้อมดัก
บอดเหรอ
ใช่
โอ้
ไปแต่เรา
ว่าอยู่เดินเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วเนี่ย อุ้ยพี่น้อง เบิ่งครับ ผู้ใดฮู้ว่ามีปลาอย่างแน่ครับพี่น้องเอา เบิ่งครับนี่ครับ ปลาอย่างแน่ครับ
ดูแม่ครัวก่อนแม่ครัวก่อน
มีมันทอดผมด้วยนี่ มีมันทอดเลย โอ้ย แม่ครัวครับ อุ้ย เปลี่ยนบรรยากาศมั้งเนี่ย
แม่ครัวได้ตัวนึงวันนี้
แม่ครัวได้ตัวหนึ่ง ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งครับ อุ้ยผลหมากรากไม้เต็มเลยวะ ว้า อ้าย คักคักคักมื้อนี้ครับคักคักพี่น้องคัก ป่าบ่ปานใดดอกมื้อนี้เอาบรรยากาศอย่างเดียวพุ่นน่ะพี่ติ๊ อุ้ย อยู่ไหมป้อม ฮะ อยู่ไหมน่ะ ฮะ ปลาข้อเหรออุ้ยอุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
เศร้า
ได้ยัง
เอาเลยดิเอาดิ
ไปเอางูนะ
อุ้ยอุ้ยจะเฝ้าดึงยักสั้น คิตตี้คิตตี้
เอา
ดึงสั้นก็รุดแล้วเนาะว่าไป
ไม่ยังไงกัน อุ้ยแต่วาง น่าจะกินนานแล้วเนาะ
แป๊บนึง ดึกๆอยู่ว่ะคิตตี้
ดึกอยู่ ได้อยู่
ดึงก็ได้
ดึงอยู่โอ้ยดึงนี่ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาครับ
พี่จับผมไปนะ
ปลาคอรัสเซียหรือเปล่าวะ
จับอะไรนะ
อุ้ยปลาคอรัสเซียดีวะ
อุ้ย อู้อู้อู้ อู้
คอรัสเซียไงครับโอ้
ขึ้นหน้า
ตีได้โซ่ผลงานนะครับ
คิตตี้2-3หลังแล้วนะคิตตี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้อมจะหลุดนั่นน่ะจะหลุดนั่นน่ะ
จับได้ไหม จับพี่ก็ได้
จะหลุดแล้วน่ะ
ไม่หลุดหรอก
โอ้
ไปเอาไว้เลยเดี๋ยวใส่ถัง
โอ้เจ๊ครับอุ้ย
อู้เร็วๆคิตตี้อุ้ย
โกงยังคักนะครับโกงยังคักนะครับ
มาแล้ว
อุ้ย
โอ้โหปลาดุก
อุ้ย
ปลาดุกอุ้ย เป็นไงล่ะฉันใส่อ่ะเป็นไง
อุ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
อุ้ย
แล้ว
โกหกหรือเปล่าเนี่ย
ก็พี่ว่า
ฮะ
แล้วว่าตรงนี้มันเข้าดี
อุ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง เห็นไหมที่พี่ปักไว้ตรงห้านตรงนั้นอันหนึ่ง
เออ โม้หรือเปล่าวะ
จริง
ฮะ
ตรงนี้แหละที่ได้ปลาดุกรอบนั้นน่ะ
เนอะ
เออ
โม้หรือเปล่าวะ
จริง
ปลาดุกเขาดีวะ
ตรงนี้ปลาดุกเข้า2ตัวเลยนะแสง
นะ เออวะ
เบ็ดขาวอยู่หรอปะ
ฮะ
เบ็ดขาว
เด้อ ไม่เปลี่ยนดีกว่าวะ
ปลาดุก2ตัวแล้วนะ
สายลีดดิวะคิติ
อันไหนก็ปะ
สายลีดวะ หรือว่าสายธรรมดา
สายธรรมดา
สายธรรมดา มาสายลีด
สาย
โอ้มาดีวะมาดีวะ
ตรงนี้อ่ะ กินดีจังเลยทำไมไม่ใส่สองอันแล้วใส่สอง
เนอะ
ทำไมไม่ใส่สองอัน
อุ้ยแสนเดียวพอแล้ว
ได้เหรอ นู่นตรงนู้นตรงนู้นแสง
ไหนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันเลี้ยงกัน กลับมาโดนอีกหรือเปล่าวะนี่
โดนสิ
เนอะโอ้ โอ้มาดีมาดีมาดีครับมาดีครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ โอ้ต่อครับเริ่มมาดีครับเริ่มมาดีครับนี่ครับ นึบๆอยู่บ่
บอ
ป้อมลงดิ
ลงอะไร
นี่ดูดิ
อุ้ย
อุ้ย
ไปไปไปแล้ว
ปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่านี่เอาถืออันนี้ป้อม นี่
ไปไปไป
เฮ้ยคิดดิ สิช็อตช็อตไงโอ้ย
ปลาอะไรเอ่ย
อุ้ย
โอ้โหเอานี่ไหม
ปลาคอรัสเซียหรือเปล่าวะ
ใช่ปลากั้งเอ้ยปลาช่อน
ฮะ ปลาคอรัสเซียตัวนี้ อุ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวสองครับตัวสองครับ
ช่อนช่อน
อุ้ย มีช็อตเฮามีช็อตตลอดแล้วเฮาอ่ะ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ มีเหตุหวังครับมีเหตุหวังพี่น้องโอ้
อุ้ยระวังระวังระวังอย่านะ
โอ้ยโอ้ย
อย่านะ
โอ้ยเจอพลังยังเข้าไปนี่
เอากำนี่
ก็ต้องตามหา
กำจะปลาก็ได้ พลังอะไรนะ ไม่เอานะ
สีขาวกับแบบ สีขาวกับ
อุ้ยแข็งแข็งแข็ง
ครับเจ้าพี่
ไม่ครับเอาทั้งหมดครับทั้งหมดมีแล้วใจเย็นแป๊บเย็น
เดี๋ยวได้เจ๊
โอ้ยหาเนี่ยไปแล้วพุ่นน่ะ
เอาแล้วนะ
ไปพุ่นน่ะเดี๋ยวใจเย็นนี่
เดี๋ยว
คิตตี้ รอคิตตี้ก่อนนี่
เร็วๆคิตตี้
ใจเย็น
รอก่อนรอก่อน
มันจะหนีนะ
มันไม่หนีหรอก
จะหนีเหรอ ใจเย็นใจเย็น
เร็ว
ไปคิตตี้ไป โอ้ติดอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหลุดแล้วครับอุ้ยอุ้ยเนิบเนิบเลยครับเนิบเนิบเลยครับพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย อุ้ย อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาดุกอุ้ยพี่น้อง โอ้ อุ้ยอุ้ย
แรงระวัง
ช่วยกันช่วยกันครับพี่น้องครับ
หรือมาผ้าเอามาให้อ่ะ
ต้องเอามาแล้ว โอ้อันนี้สีดำปะ ดอกแรกได้สีดำ
สีดำ <laughs> โดนที่นึง
ไม่ค่อยอยู่
อุ้ยระวังมือ เกือบ
สูตร
คือมันสั่น
นะ ครับมันครับพี่น้องครับมันครับ มาแล้วครับ รอบแรกถือ คนยามก่อนไทยไงยามก่อน <laughs> มันหนาเลยมันหนาเฮ็ดกันดอก
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินไป
กินไรก็ได้
คนไทยมีน้ำใจอยู่แล้ว <laughs> เอา นี่ปั่นยามกลับขึ้นมาแล้วบุนะ อุ้ยพี่น้อง ปลาซ่อนอเมซอนครับน้องบุญครับ อุ้ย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  ป้อมสองไปนี่ อุ้ย
ตันแล้ว
ได้เยอะได้เยอะ
ส่องให้แอดพอแน่ ส่องชูให้หน่อย ชูปลา
อุ้ย ปลาซ่อนอเมซอนทั้งหมดครับ อู้เด็ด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  คักคักคักพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้าๆครับ ครับ กางเต็นท์ครับผม หากินที่เก้าพี่น้องมื้อนี้ครับ
ไปจวดจวดต่อไป
ใส่เบ็ดเสมอขึ้นนี่ครับ
<laughs>
สะพานแนว ไปที่ห้อง มาแล้วมาแล้วเริ่มมีแต้มครับ
โอ้ปรากฏว่าปะ
ปรากฏเดี๋ยว อุ้ยน้อง มาแล้วครับ
มาแล้ว
กดครับ
โอ้ปรากฏ
มันครับ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมันครับ
เรียบร้อยหนึ่งตัว
รอบเสาครับรอบเสาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับกับประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับกับทีมงานอยู่กับเขาครับผมขอบคุณครับ